หนึ่งในไอดอลหญิงที่ดีที่สุดในเกาหลี ลิซ่ายังได้รับการเสนอชื่อเข้าชิง VMA ฉันหวังว่าเธอจะได้แสดงมันนี่บนเวทีที่นั่นไม่ควรมีแค่พวกเราที่รู้ความสามารถของเธอ คนอเมริกันทุกคนต้องได้รู้จักเธอ หุ่นนางแบบของลิซ่าเป็นหุ่นมาตรฐาน หัวเล็กไหล่เป็นมุมฉากหัวจึงดูเล็กลงเอวเป็นเอวมดขายาว มีกระดูกเชิงกรานที่พอดีบ้ามากฉันแทบรอไม่ไหวที่จะได้เห็นการแสดงบนเวที ฉันตั้งตารอ VMA มะรืนนี้จริงๆ ฉันคิดว่าน้องลิซ่าเป็นคนดังใน BLACKPINK คนเกาหลีไม่ได้เกลียดลิซ่าฉันชอบลิซ่าเพราะว่าลิซน่ารัก มีความสามารถและใจดีไม่รู้ว่าจะพูดแบบนี้ได้ไหมแต่ฉันคิดว่าการเต้นของลิซ่านั้นดีที่สุดในบรรดาไอดอลหญิง แต่ตำแหน่งสัดส่วนบุคลิกการควบคุมเวทีของลิซ่านั้นดีหมดแม้ว่าฉันจะไม่ใช่แฟนคลับเธอ แต่น้องลิซ่าเป็นต่างชาติคนเดียวที่ฉันชื่นชอบความสามารถ เป็นเรื่องมหัศจรรย์ที่ประสบความสำเร็จเช่นนั้นได้ในประเทศอื่น ลิซ่าโดดเด่นมากเวลาเธอเต้น stage เท่มากโรเซ่ลิซ่าแสดงบนเวทีได้ดีมากสไตล์ท่าเต้นการร้องเพลงและการแสดง BLACKPINK คือดีและสวยมากดีทุกอย่างรู้สึกเหมือนทำได้ดีบน stage ท่ามกลางกล้องที่เวียนหัว แต่กล้องกวนใจจริงๆใน MV ว่าโหดแล้วแต่การแสดงบนเวทีโหดกว่า หมุนตรงกลาง 360 องศาอย่างบ้าคลั่ง ก็ปั่นไปเลยสิคะดู special stage ไปรอบเดียวปั่นไม่ไหวจริงๆถึงกับต้องควานหายาดม